สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับผมก็จัดเตรียมรถมาเป็นชุดเลยนะ พวกนี้ตระกูลที่วันนี้จัดเตรียมมาเนี่ยเป็น crossover ทั้งหมดเลยนะครับ crossover ยอดนิยมทุกยี่ห้อทุกแบรนด์เลยนะ เดือนสิงหาคมนี้นะ ผมบอกก่อนเลยว่าเรามีโปรโมชั่นพิเศษ แล้วก็พิเศษสุดๆจริงๆนะสำหรับคุณลูกค้าที่กำลังมองหา crossover อยู่ เรามีโปรโมชั่นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะ แต่ว่ารถกลุ่มนี้เนี่ยเรียกว่าถ้าคุณลูกค้าสนใจอยากจะได้รถกลุ่มนี้ไปใช้งานเนี่ยผมให้ตั้งแต่วันนี้เลยโปรโมชั่นนี้นะครับโปรโมชั่นที่สำคัญก็คือว่าวันนี้เราร่วมกับธนาคาร ที ดี บี กับทาง Exclusive Motor ร่วมกันในการจัดโปรโมชั่นร่วมกันสำหรับรถกลุ่มนี้ เรามีดอกเบี้ยพิเศษให้นะครับสำหรับรถกลุ่มนี้ทุกคันเลยนะดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า ขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือคุณลูกค้านะ หรือคุณลูกค้าจะสามารถเลือกอีกแคมเปญหนึ่งก็คือมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะ สิบสอง งวด อย่างใดอย่างหนึ่งนะ สองอันนี้คุณลูกค้าเลือกเอา ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง งวดดีไง ก็รถกลุ่มนี้เนี่ยผ่อนถูกลงไปเลยเยอะเลย เดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับ อย่างรถยอดนิยมคันนี้เลย Corolla Cross ตัวนี้ใหม่เอี่ยมกิ๊บเลยนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ ตอนนี้เนี่ยรถคันนี้วิ่งอยู่แค่ สามหมื่น กว่าโลนะ สวยๆ ใสๆ กิ๊บๆ แบบนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นตัว Premium Safety ด้วยก็คือตัวท็อปเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยออกห้างเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาท ก็คือประมาณล้านสองเลยนะ แต่วันนี้เนี่ยถามว่าเราขายกันอยู่แค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะ ประหยัดไปเยอะเลยนะ ประหยัดไปแล้ว สองแสน น่ะตีง่ายๆ แล้วก็ที่สำคัญนะ warranty ห้างยังมีให้อยู่นะครับ รถคันนี้วิ่งแค่ สามหมื่น กว่าโล warranty ห้างมีให้ถึงแสนห้านะ ตัวนี้ออปชั่นจัดเต็มจริงๆนะ ผมให้ดูเลยนะ นี่ให้ดูก่อนเลย หลังคาซันรูฟนะ มีมาให้ กล้อง สามร้อยหกสิบ มีมาให้นะ สภาพกริบๆแบบนี้เลยให้ดูนะครับ ที่สำคัญนี่เห็นสติ๊กเกอร์นะ เป็นรถ test drive นะครับ รถคันนี้นะนี่ผมให้ดูเลย สวยกิ๊บเลยนะครับคันนี้เนี่ยพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับเนี่ยพลาสติกจอพลาสติกคอนโซลไม่ได้แกะเลยนะ รถสวยมากนะครับนี่ครับ วิ่งอยู่ สามหมื่นสามพัน นะ รถคันนี้สวยจริงนะครับ รถสภาพกิ๊บแบบนี้เลย ปกติแล้วเงื่อนไขเดิมเนี่ยก็คือผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ต่อเดือน เอางี้ดีกว่านะ ประมาณ หมื่นเจ็ดพัน แต่วันนี้ถ้าใช้เงื่อนไขพิเศษดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน สิบสอง เดือนแรกผ่อนจ่ายแค่ หมื่นสองพัน ประหยัดไป ห้าพัน เลยต่อเดือนนะครับ เยอะนะครับ ก็คือคุณสามารถเอาคอร์สคันนี้ไปใช้เนี่ยผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน แค่นั้นเองนะ แล้วก็ออปชั่นเต็มอย่างเงี้ยที่ผมบอก warranty ห้างมีมาให้เรียบร้อย ห้า ปีแสนห้ายังอยู่ครบหมดนะครับ เนี่ยเรามาดูนะข้างในสวย นี่ให้ดูเนี่ยนะซันรูฟสวยๆอย่างนี้เลยนะ เท่ๆอย่างนี้ กล้อง สามร้อยหกสิบ จัดเต็มมาหมดเลยนะ ตัวนี้ออปชั่นเต็มเลยนะครับ ครอสนี่ไม่ต้องห่วงเรื่องพื้นที่ใช้สอยเขานะ ใหญ่โตมากนะ นี่ช่องแอร์หลังมีให้เรียบร้อยหมดนะ ใหญ่โตนั่งสบายผมนั่งให้ดูเลยก็ได้ครอสนะ นี่นั่งได้เต็มจริงนะ แล้วก็ headroom legroom เหลือๆเลย ด้านท้ายนะ ตัวนี้เรามาดูกันนะฮะ นี่ ฝาท้ายไฟฟ้าครบเลย เหมือนได้รถใหม่อ่ะยังไงอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้ตัวปิด cover ปิดก็มีอยู่ครบนะ สวยจริงคันนี้นะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยไม่ได้ไปเนี่ยเสียดาย แล้วก็วันนี้แคมเปญพิเศษเนี่ยเดือนสิงหาคมเนี่ยผมให้เลยก็ได้วันนี้นะ วันนี้ไหนๆแล้ววันที่ ยี่สิบเก้า แล้วอีกแค่ สอง วันผมจัดให้เลย คุณลูกค้าอยากได้ ตอนนี้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง งวด ผ่อนแค่เดือนละประมาณ หมื่นสองพัน นะ save ไปแล้ว ห้าพัน คุ้มมากนะครับ หรือจะดูคันนี้ก็ได้นะ คันนี้เป็นตัวพรีเมียมไม่ใช่ Premium Safety นะ ตัวรองท็อปพูดง่ายๆนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยสภาพสวยเหมือนกันนะ วิ่งไม่เยอะวิ่งประมาณ หกหมื่น โลนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีใหม่กว่าปีหนึ่งวิ่งอยู่ประมาณ หกหมื่น โล สภาพก็สวยกิ๊บ อันนี้ใส่ล้อแม็กเรียบร้อยมาให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วก็นี่ข้างใน ข้างในสวยตัวนี้ เบาะข้างในสีเบอร์กันดี้อย่างนี้เลย สวยๆอย่างนี้เลยนะครับนะ เป็นแบบสี wine red นะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้เนี่ย เนี่ยผมให้ดูพลาสติกก็ยังไม่แกะเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้พลาสติกคอนโซลยังไม่แกะเลยนะ สภาพสวยกิ๊บจริงๆนะ ตัวนี้ออปชั่นเต็มเหมือนกันนะครับ มีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยนะ ตัวนี้ติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เจ้าของเดิมติดมาเรียบร้อย อุปกรณ์ค่อนข้างครบเลยนะ สะดวกสบายสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้แคมเปญ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง งวดเนี่ย ต้องบอกก่อนเลยว่าลดราคา เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ก็คือถ้าปกติโดยทั่วไปเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณเดือนละประมาณตีไปประมาณ หมื่นหกพัน แล้วกันนะ ประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นห้าพัน กว่า หมื่นหกพัน เนี่ย ตัวนี้ save ไปอีก สี่พัน save ไป สี่พัน ถ้าคุณผ่อนเดือนนึงแค่ไหร่เอง ผ่อนเดือนละ หมื่นหนึ่ง เองนะ อันนี้ผ่อนเดือนละ หมื่นหนึ่ง อันนี้ผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน คุ้มมาก คุ้มนะฮะ คุ้มมากเลยนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ หรือนอกจาก Cross แล้วนะ Cross เนี่ยถือว่าเป็นรถที่ใครๆก็ต้องการอยู่แล้วนะ ไฮบริดตอนนี้รอรถนะ แต่ว่าตัวนี้มีรถให้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น cr-v นี่รุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวนี้จริงๆก็เป็นรถ crossover ที่ใหญ่กว่าตระกูล Cross นะ เราดูเทียบกันก็จะเห็นว่า body เขาใหญ่กว่านิดนึงนะ สะดวกสบายกว้างขวางใหญ่โต และเป็นรถยอดนิยมจริงๆนะ อันนี้ อันตัวนี้เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว อี แอล นะ ตัวท็อปของเครื่อง สองพันสี่ นะ ทุกอย่างไฟฟ้าหมดนะครับ สภาพสวยกิ๊บอย่างนี้เลย ปี สองพันสิบเจ็ด นะ วิ่งอยู่แสนหนึ่งห้านะครับ ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ถามว่าราคาก็สูสีกันกับพวกตระกูลของ Cross นะ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ดพัน แหละ แต่ตัวนี้เนี่ย ถ้าใช้แคมเปญพิเศษนี้เนี่ย ก็ผ่อนเดือนหนึ่งอยู่ประมาณ หมื่นสองพัน กว่า save ไปอีก ห้าพัน อันนี้โอเคมากเลยนะ คือได้ cr-v รถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ผ่อนเดือนละ หมื่นสองพัน กว่าบาทเองนะ คุ้มนะครับ หรือจะเลือกเป็นดอกเบี้ยพิเศษนะ สองจุดเจ็ดเก้า ขับฟรี เก้าสิบ วันก็ได้เช่นกัน อันนี้ให้เลือกเอาดูนะครับ ก็เนี่ยรถสวยๆแบบนี้เลย สภาพกิ๊บแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยข้างหลังเบาะยัง firm อยู่เลยนะ และที่สำคัญตัวนี้เนี่ยผมให้ดูด้านท้ายหน่อยหนึ่ง ด้านท้ายรถคันนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะ พวกนี้รถพรีเมียมหมด มีเบาะแถวที่สามให้ด้วย อันนี้เป็นเบาะ Emergency ก็ยังน้อยก็ยังใช้งานได้นะครับ อันนี้เป็นเบาะห้าที่นั่ง อันนี้เป็นเจ็ดที่นั่ง อันนี้โอเคเลยนะ อันนี้ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เราก็เรียกว่าผ่อนจากเดิมเนี่ย save ไปเยอะมากเลยนะ save ไปก็อยู่ประมาณตีไปคุณก็ save ไป ห้าพัน กว่าบาทเหมือนกันนะครับ คุ้มค่านะ อยากใช้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ รีบเข้ามาเลยนะครับ คันนี้คันหนึ่ง cr-v เรามีให้เลือก สอง คันนะ cr-v ตัวนี้ก็เป็นตัว สองจุดศูนย์ ตัว E ตัวรองท็อป ตัวนี้จะเป็นตัว สองจุดสี่ นะครับ ตัว E นะครับ เป็นตัวรองท็อป รองจากตัวนั้นนะ ออปชั่นต่างกันนิดหน่อย ถ้าถามเทียบกับตัวท็อปเนี่ย คือตกแต่งภายในก็จะเรียกว่าหรูน้อยกว่าหน่อย เมื่อกี้เขาจะดูเป็นลายไม้นะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะสีดำโทนเหมือนกันนะ แต่แต่งเป็นโทนสีเงินตัดสีดำนะ รวมๆเนี่ยโอเคนะ จอเจอเล็กกว่าหน่อย แต่ว่าโดยรวมเนี่ยถือว่า cr-v อ่ะนะครับ รถหรูเหมือนกันนะ ข้างในเบาะหลังเนี่ยเหมือนกันนะครับ เหมือนกันหมดนะ มีแอร์หลังให้ ยังมีแอร์หลังให้ ด้านท้ายเจ็ดที่นั่งเหมือนกัน ตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนกันนะ เจ็ดที่นั่งเหมือนกัน อันนี้พับเบาะลงมาให้ดูเลยนะ จะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่เป็นเจ็ดที่นั่งเหมือนกัน ดึงขึ้นมาได้นะ ง่ายๆอย่างเงี้ย เรียกว่ามี emergency seat ให้ด้วยนะ ฝาท้ายไฟฟ้าครบ ตัวนี้ปีเดียวกันเลยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ ราคาที่ตอนนี้เราขายกันอยู่จำหน่ายอยู่ เก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ แต่ว่าตอนนี้เช่นเดียวกันนะครับ โปรโมชั่นพิเศษตัวนี้เนี่ย จากเดิมเนี่ยผ่อนกันอยู่ประมาณเดือนละ หมื่นห้าพัน นะ อันนี้ save ไปได้ประมาณ สี่พัน อันนี้ หมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง หมื่นสอง อยู่แค่นี้เอง โอ้โห save ไปเยอะนะ จากเดิม หมื่นเจ็ดพัน กว่า หมื่นห้าพัน กว่า เรา save ไปได้เยอะขนาดนี้เลยนะครับ อันนี้คุ้มนะ ผมว่าคุณลูกค้าที่กำลังมองหารถ crossover premium crossover อยู่ไม่ควรพลาดเลยนะครับ หรือถ้าหาตัวเล็กลงมาหน่อยนะ เราก็ยังมี Honda ตัวนี้เป็น บี อาร์ วี ตัวนี้เพิ่งเข้ามานะครับ ยังไม่ได้รีวิวนะ ตัวนี้ บี อาร์ วี ตัวนี้ก็เช่นกันนะ ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับ ตัวนี้ใหม่กิฟเลยนะ สองพันสิบเก้า ตัวนี้ก็เรียกว่าเป็นโฉมปัจจุบันนะครับของ บี อาร์ วี นะครับ ตัวนี้ราคาจำหน่ายเราอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ตัวนี้เป็นตัวท็อป หนึ่งจุดห้า นะ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย เอส วี นะครับ crossover ยอดนิยมเหมือนกันนะ ประหยัดน้ำมันได้ที่สำคัญ เจ็ด ที่นั่งเหมือนกันนะ ตัวนี้ให้ดู ตัวท็อปเท่านั้นนะครับของ บี อาร์ วี เนี่ยจะเป็น เจ็ด ที่นั่ง อันนี้จะเป็นฝาท้ายธรรมดานะ แต่ว่าเบา เนี่ยเป็น เจ็ด ที่นั่งแบบนี้เลย เนี่ยหา crossover แบบนี้โอเคมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูด้านในนะ สภาพสวยเลยนะครับ นี่ปุ่มสตาร์ท ครบถ้วนเลย ไมล์อยู่แสนเดียว แสนถ้วนๆเลยนะฮะหนึ่งแสนกับหกพันโล โอเคเลยนะ ตัวนี้สบายนะ เบาะหนัง ออปชั่นครบ ข้างหลังกว้างนะ เดี๋ยวให้ดูเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวผมจะรีวิวแยกให้ นี่ข้างหลังกว้างเลย สะดวกสบายเลย มีนี่ช่องแอร์หลังให้ด้วย นี่สบายเลยนะครับ โอเคมาก ตัวนี้ผ่อนถูกลงมาเยอะเลยนะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผ่อนอยู่ต่องวดนะปกติแล้วงวดละหมื่นนะหมื่นหนึ่ง ตอนนี้ถ้าเราใช้แคมเปญพิเศษเนี่ยเหลืออยู่ เจ็ดพัน กว่าบาทเอง ถ้าคุณได้ บี อาร์ วี ตัวนี้ไปนะตัวท็อปด้วยนะ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท โอ้โห ผ่อนโคตรถูกเลย อย่างกับอีโคคาร์นะนะเนี่ยผ่อนเนี่ยเหมือนอีโคคาร์เลย แต่ได้ บี อาร์ วี เจ็ดที่นั่งรุ่นท็อปแบบนี้ไปเลยนะครับ อันนี้คุ้มมากนะ อันเนี้ยรีบเข้ามาดูเลย สภาพสวย เรียกง่ายๆเลยนะ สภาพแบบนี้ผมการันตีไม่มีให้แล้วนะครับ ตัวสุดท้ายตัวนี้เพิ่งรีวิวไปนะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน วันที่รีวิวยังได้บอกโปรนะ จริงๆโปรมาแล้วนะ ก็คือ Xpander เนี่ยยอดนิยมเลยนะครับ Xpander ตัวนี้ราคาเดิมนะจากปกตินะ เดี๋ยวผมให้ดูราคาเลย ราคาปกติ หกแส สนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ เดือนประมาณ หมื่นหนึ่งพัน อ่ะ หมื่นหนึ่งพัน แพงกว่านั้นนิดเดียว แพงกว่าประมาณพันหนึ่ง หมื่นหนึ่งพันนะ ตัวนี้วิ่งอยู่แค่ หมื่นสี่พัน วิ่งอยู่ หมื่นสี่พัน เอง วิ่งน้อยมาก แล้วเป็นตัวท็อปด้วยนะครับ เจ็ดที่นั่งแท้ crossover นะ นี่เจ็ดที่นั่งแท้เลยนะครับ นี่ข้างหลังกว้างขวางเลยนะ สวยงามแบบนี้นะครับ แล้วฝาท้ายเนี่ย อันนี้ชุดแต่งมาพร้อมอย่างนี้เลยนะ สวยๆแบบนี้เลย รีบมาเลยตัวนี้ช้าหมดอดด้วย เจ็ดที่นั่ง นั่งได้จริงเลยนะครับ มีแอร์ให้แถวที่สองเหมือนกันนะ เนี่ย แถวที่สองนี่มีแอร์แยกให้ด้วยนะ บนเพดานให้ด้วยนะครับ เหมือน บี อาร์ วี เลยนะ ตระกูล crossover ตอนนี้พวกนี้ขายดีมากนะครับ ตัวนี้จากเดิมเนี่ยถ้าปกติเราต้องผ่อนงวดละประมาณ หมื่นหนึ่งพัน ตอนนี้เหลือ แปดพัน บาท save ไปแล้วประมาณ สามพัน อันนี้คุ้มมากนะ เรียกว่าแต่ละคันเนี่ยตอนนี้คุณประหยัดไปได้เยอะเลย แล้วก็ได้รถดีๆ รถสภาพสวยๆแบบนี้เอาไปใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ผมการันตีเลย รีบมาตัดสินใจเลยนะ เพราะผมให้แค่เดือนนี้เดือนเดียวนะ คุณมีแค่เดือนนี้เดือนเดียว เราให้เดือนเดียว รีบเข้ามาจับจอง จะเลือกสองโปรแกรมนี้จะเลือกอันไหนอันใดอย่างหนึ่งนะครับ อันแรกดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเก้า นะครับ ขับฟรี เก้าสิบ วัน อันนี้ใช้ได้ หรืออย่างที่เมื่อกี้ผมเรียนนะนะ แต่ละคันเนี่ยคุณสามารถใช้แคมเปญพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง งวด โอ้โห อันนี้ save ค่างวดปีแรกไปได้เยอะเลยนะครับ แต่ละคันเนี่ย ห้าพัน save ไปได้ ห้าพัน กว่าบาทบ้าง สี่พัน กว่าบาท สามพัน กว่าบาทนี่ save ได้เลย อันนี้ถือว่าคุ้มนะครับ ก็ปีหนึ่งอ่ะตีไปสมมุติ save ห้าพัน สิบสอง งวด โอ้โห คุณ save ไปแล้วตั้งหลาย หกหมื่น นะ ประหยัดไปแล้ว หกหมื่น เลยนะครับ อันนี้คุ้มมากนะ เป็นตัวที่ผมอยากจะแนะนำนะ รีบเข้ามาตัดสินใจเลยนะครับ Exclusive Motor แคมเปญนี้เรามีให้เฉพาะเดือนสิงหาคมนี้นะ เดือนวันแม่เนี่ยนะ เอาไปใช้ดูแลคุณแม่ได้เลย crossover พวกนี้นะครับ แล้วรถสวยๆ ยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับ ที่ Exclusive Motor ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ รีบเข้ามาตัดสินใจนะครับ สวัสดีครับ